ทั้งบมาน้องแพ้วนี่มีห้องน้ำแล้วเปินมาชอยเนาะที่ว่าตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่เนาะทั้งน้องแพ้คนนี้ก็ดีใจพี่น้องเนาะก็สบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขุมสุขชนตีห้เกียรติติดตามครับสมทั้งซ่อง youtube ของนรรณะวันนี้ก็มาพบปะพ่อกันตอนเที่ยงพี่น้องเนาะอยู่ทั้ง สถานที่บ้านน้องแพลวอว่าทั้งบ้านน่องแดงเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเขาไปทับเบิ้งขับสมทา้งบ้านน่องแพลสกนพี่น้องเนาะทางบานะนี่ก็บได้มาเป็นเวลาสองสามวันแล้วพี่น้องเนาะมาไม่นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องทางบ้านน่องแพลพี่น้องเลยไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้องเลยว่าเพื่อนคุดของน้าบอเนาะที่ได้เข้าไปเบิ่งไปสมใกล้ๆ ครับพ่อแม่พี่น้องไปบ่งใกล้ๆพี่น้องเลยเนาะขออนุญาตกลับกล้องก่อน,นเนาะพี่น้องโดยอันนี้คือภาพบรรยากาศทั้งบ้านนองแพลพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิเขามาบึงทั้ง้างเป็นพี่น้องเนะาะเป็นทำอียางกันพี่น้องมันคือซีมเมนห้องน้ำพี่น้องเอยเนาะบะรยากาศมาสองสามวันแล้วเนาะกับโบฮูว่า เป็นสั่งมาแต่มือใดนี่ก็คือเป็นเมือ่อวานเลยเนาะสบายดีเด้อทางโอ้ทีมงานเก่าตัวนี่้ได้อะไ้เนาะขุดจังมือเลยนี่ชื่อบอชื่อบอทีมงานมุงบอจื่อในทีมงานเพิ่อนงานแบบไหนทีมงานทีมง,งานอย่างเนาะหวาน,าน,าน <laughs> ชื่อคนแต่ว่าบ่ะจื่อกัน ชื่อที่นั่นบนนี่ชื่อชื่อที่นั่นหะบานี่เนาะทีมงานพร้เฒ่าลูกเคยจำกัดทีมงานพรเฒ่าลูกเคยจำกัดทเดี๋ยวใจด้บานนี่พังงากเถอะลูกเคยจำกัดพระเท่ดาเดี๋ยวใจดบ้านเออกจักคอนนี่หกโทน โอ้แสดงว่า้างนี้มีมีอันลูกค้าติดใจแล้วนี่เนาะหกขอนคุท <c oughs> ดดแล้วาากาตั้งโรงงานคุดมือคุดมือเดียวเหมือนเดิมอีกเหมือนนี่มาทอลงผมเ็นลงแต่วา่านี่พุว่าไงมาเ่ กินอท่นเมื่อจะเพอนวอนี่ก็ขอถามทางในกินเข่าเที่ยงนะบ่มื่นนี่ยังเป็นได้ได้กับข่ากับป่าทางบ้านทังเพื่อนเพิ่นทั้งเจ้าภาพเพิ่นเลี่ยงบ่โอ้ย่ยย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 ยนยยเยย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 บยย่ยยยยยยยเยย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 ด่ยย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 ้ยยยยย ไวเนาะเป็นอะไรยังบม่ได้ดับให้ดับน้เพราะทางทางโโมาเอาเงินก่อนเออเเพิ่นขาไปบอกมาให้แกหายไม่ไ<อ>ด้ใช้ของมาสางอื่นเพิ่นก,บาานกับโบมาในกำลังโขงลุงห้องน้ำพี่น้องเนาะห้องน้ำบ้านน้องแพลพี่น้องเอ้ยมาเนาะมาบัดนี้กันแล้วได้พี่น้องมนะีห้องน้ำห้องในใช่ได้ป่ะ บ้านน้องแพาเพิ่งนี่ก็คือว่าได้ห้องน้ำเพื่อนกับบ้านน้องแดงนี่ทีมงานกับทีมงานอันเก่าเนาะทีมงานพ่อเถาก็รู้เคยพ่อรูกเคยจังกัดทีมงานพ่อเถาลูกเคยจ้ำกัดเพื่อนว่าเนาะหับก็หับเยอะหับคนงานนะสั่ว์โอ้คักเนาะสูงเนาะนี่เนาะแบบคุดสบายเลยทางเหนือคุดบล็อกบันไดงานนี้จะดอปงานนะบพูดงานพูหยิ่งผู้หญิงก็เอาเอา เป็นกรรมกรบ่บ่เป็นลูกกามัดละพันโอ้โหทำงานกับมัดละพันเป็นลูกกาทั้งนาซางพื้นนอกก่อนว๊านั่นได้ะหลับคุณงานอยู่โอ้แบบนี้เนาะมัดละพันโอ้ไ้สมัครคุดดินคืออยู่ได้นี่ได้คุดดินกะปั้นปั้นขั้นไผยกะนั่นกับอะไรเป็นวันหน่อยมีคุดมีคุดดินปั้นขั้นไผ่อืมฮึ่บคักคักคักหองน้าเพื่อนนี่ประมาณ chắc phụt chắc mét thì làm mùi này cứ cao cứ đơm sống phụt cứ cao sung đi học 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 sung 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 ป่นนี้กำลังพักเที่ยงรอกินข้าวเที่ยงเนาะเดี๋ยวไปลมทางแม่น้งแพร่ดูให้แมนแล้วสบายดีเด้อเอื้อยเด็ดเนี้ยกินให้กับนันบ่กับเขาให้สร้างเพราะเพิ่นได้อย่างกับเขาเพิ่นตามเตงตามตงไก่ไกลเขาท่าอยู่ด้วยเนาะโอ้เพิ่นปารีนบ้านน้องแดง ห้องน้านี่สีช่องเดียวกับบ้านน้องแดงเลยเนาะทางสางเป็นไห็ดีได้งามอยู่เด้ดีแล้มีห้องน้ำใส่ไปนีนเนาะก็สีสะดวกสบายอีกทางบ้านน้องแพลพี่น้องเลยตอนนี้กำลังก่อสร้างห้องน้ำอันนี้ก็อย่างอื่นกันยัง บ่าู้พี่น้องก็รอติดตามครับส่งกันอีกคันหนึงเนาะวาซิมี่อย่างดำเนินต่อเนาะแม่ทั้งแม่นอ้องแพลเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นปูนทนกกนั้งสร้างเพิ่นนี่ก็ว่ายยุ่้เพิ่นรอท่อตอนนี้เนาะันใดเห็ดแล้วไวก้กะเป็นกับเขากับปลากะเหากับโบเฟื้อเห็ดที่ได้แล้ยไว้อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนะาะก็ทั้ง วันนั้นก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องไปโอ้ไปลมน้ำน้องแพเพิ่นน้นองเลยเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมารับบุญขับสมกันสบายดี <Ooh. S 1> งามแทนะ้เนาะสบายดีเด้อน้องบูมน้องแดงดอะไรอะไรกินข้าวสาไปดิบิวบา <laughs> มาหลินน้ำกันที่นะีเนาะอันนี้ยิย้มนะเจ้ากินข้าวแล้วกินข้าวเที่ยงกับยัง โอ้ยเจียวกินเข่าวกับเจียวพริกเออในกินข่าวอ้กิ <c oughs> นออา Used มาแล้วอีมนะนนอ่าน่องแพ้วนี่มาลิดน,น้ำเลือดว่าแดงโอ้เป็นกาลองขี่รถถีบไม่เป็นมาพี่น้องนเนาะรถถีบเจ้านี้ขั้นใหญ่กว่าของน้องแดงนเนาะ นี่คาดผมเนาะงามลายงามงามงามสวยงามพี่น้องเนาะ้าเป็นนี่ก็เสียดายแต่พูดก็ได้พี่น้องเนาะน้องแพลวพาวหุ่นดีพี่น้องทางน้องเป็นจิตานาหักเนาะ ทันสีลบน้องเพิ่นก็เพื่อนว่าวเป็นพี่น้องเลยเนาะจากสีลบว่าจังไดอ๋องอ๋อมาทางบ้านน้องแดงเพื่อนมานี้เพื่อนเปลี่ยนโตาหีนออกเลยเนาะพี่น้องเอาเตียงมานั่งแบบทา้งห้องครัวเพื่อนนี่เนาะโตะหินเพื่อนไปไหวทั้งนาทางขึ้นทางบันไดทุนแหละเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มานั่งริมน้ำน้องเพื่อนทั้งน้องแพ้วทั้งน้องแดงแต่ทั้งน้องแพ้วเพื่อนกะ บอกตามภาษาเพื่อนเนาะพี่น้องเขากลับบอกขาใจเพื่อนพี่น้องเลยแต่เพื่อนจะซื่อชานมาแบบด้วยความจริงใจความว่าของเพื่อนอะไรเนาะแล้วอะไรอย่างเด็ก<อ>แปลงระเฮียปแปลงระเฮียโอ้ตกเลยยังอยู่บ่เลยเอ๋อโอ้ จะไปเฮ็ดได้ให้มันเถียบ่ยงอน่ะน่องแงะน่องแ่ะโอ้หน่องแ่ะน้องเพิ่นผู้หญิงผู้น้อยเห็นบ่ปะโอ้ยอันนี้กกจักสิว่าน้ำเพิ่นจังได๋พี่น้องเอ้ยเก๋สิคุยยากแน่จังอยเนาะน้องแพ้เพิ่นนี่กัยิ้มแย้มได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าขี่รถนี่เป็นเตโดนบ่ข ouais. pues, no okay? ี่ เป็นบอ,อขี่มาแต่บ้านเลยเออขี่มาพี่เลยอ๋ออัญโออแต่ก้าวนี่เจ้าเจ้าขี่เค,เ,คเคยเคยเฮียนขี่เป็นอยู่ไทยก็ขี่รถค้างแดงเดนี่ออโอ้เ,ออเคยขี่เคยเผาไปทางบ้านพุนะ่นเนาะทางนี้ทางนี้บ่ ไปเฮียนอยู่พี่บ่อ่าอ่าน้อ,นองแพ้ดีใจบ่ที่ว่าได้ห้องน้ำทางเฮือนจะดีใจบ่ดีใจเนจาะจะได้มีหองน้ำใช่เนาะอ่ทาทั้งบมาน,นาน้องแพ้นี่มีหองน้ำได้เพ็่นมาซอยเนาะที่ว่าตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่เนะาะทั้งน้องแพ้คนนี้ก็ดีใจพี่น้องเนาะก็ ได้อาบน้ำอาบอย่างสบายเนาะแต่กาวน้องแพลนีโบมีพี่น้องเนาะเพิ่นไปอาบอยู่น้องแต่กาวอันนี้มีห้องน้ำเลยทั้งน้องแพลเพิ่นกะบซีสะดวกสบายแน่เนาะว่าทั้งบ้านทั้งเพื่อนเพิ่นกะมีการซอยเรือกะหากะชืได้ห้องน้ำพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็เป็นจังใดก็รอติดตามครับซุมกันอีกต่อไปพี่น้องเลยเนาะว่าเป็นสิได้อย่างแน่ทางบ้านน้องแพวเนาะกต่ทางเพิ่นี่กามีรถจักรยานเนาะตอนนี้ ทางน้องแพรเพิ่นกะเขได้ปั่นไปซื้ออยู่ซื้อกินเนาะทางน้องแพรเพิ่นกะมาดินน้ำน้องแดงนี้เพิ่นกะเนาะกะทางเพิ่นนี่กะเป็นญาติกันพี่น้องเลยเนาะนะฮักกันทั้งคู่เลยพี่น้องเนาะอ่าฉะนั้นแล้วก็มาข้อนี้ทางบรรดากระเช้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าบรรดาว่าผิดพลาดประการใดกันบรรดาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะฉะนั้นแล้วบรรดากระเช้ขอจบคลิปไว้กับน้องแพรน้องแดงเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะทั้งสองกัมสองพายเนาะท,ที่ตามับชมอยู่ทั้งครอบครัวน้องๆะฉะนั้นแล้วก็บ,บานากบรกาเกได้ขอจคลิปปี่เพียงเท่านี้ขอกาวบคาสบายดียดยน่ารักมาก